มีแมวไปนอน
เห็นยัง ถ้าไม่เดินมาทางนี้ไม่เห็นนะ
มันจะมีอยู่วัดหนึ่งที่วางนอนนะ
อือฮึ
ไล่กินพระในวัด
อืม
ไล่กินเมีย
จริงเหรอ
ลุกขึ้นมา
อ่ะ
จำไม่ได้วัดอะไร
อือฮึ
แต่เป็นวัด แบบตื่นมามีพระเหลืองเต็ม
อืม ก็เลยมองว่าพระกิน
มันมีคราบเลือด
ถูกไหม
วัดนี้แหละที่ตาย น้ำไหม
กินน้ำมะพร้าวมีไหม
เอ๊ะ
หืม
มีที่ไหน
เข้าไปดิ ไปดูที่ตู้ไอศครีม ไหนอะตู้ไอติม
แปดเก้า
เอา เอาอันไหน
โคโค่คราวไหนเนี่ย
มวยไทย เอากรรไกรตัดนี่ไงฉีกตรงนี้ไง
ถือไปก่อน
ฉันกินแล้ว เธออด กัดหัวช้างได้ไหม ยัมมี่
ยังไม่ถ่ายเลยนี่
พระนครศรีอยุธยา อืม ชื่นใจไม่ซื้อไปฝากพี่เขาหน่อยล่ะ
ในรถมากินไอติมยาก อืม